จริงๆป่าชุมชนบ้านบาลาเนี่ยเป็นป่าที่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ด้วยทั้งต้นไม้ทั้งสัตว์ป่าทั้ง ผลไม้ต่างๆที่ชาวบ้านมาหากินแล้วก็ที่เด่นๆที่นี่ก็เป็นป่าชื้นดิบฝนตกชุกตลอดปีครับผม ในป่าชุมชนเราเนี่ยจริงๆที่เราจดทะเบียนจริงๆป่าชุมชนของป่าฮาลาบาลาเป็นพื้นที่ที่กว้างแต่ว่าเราจดทะเบียนเป็น190ไร่190ไร่จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ เฉพาะนักท่องเที่ยวทั่วไปนักทำกิจกรรมหรือนักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ เส้นทางระยะทาง3กิโลแต่เฉพาะเยาวชนเราจะใช้เส้นทางประมาณ 1,600 เมตรแค่นั้นเองคือเป็นแหล่งเรียนรู้ให้เฉพาะให้น้องๆเยาวชนเพราะว่าเป็นเส้นทางที่ไม่ได้ ทรหดเท่าไหร่เป็นเส้นทางที่ สิ่งที่ให้ความ รู้ให้กับลูกหลานก็จะมีไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่ต้นยวงและก็ ผึ้ง ชนิดหลากหลายเนี่ยได้ให้กับน้องๆเยาวชนเนี่ยก็จะได้เยอะเพราะว่าเส้นทางที่เราจะเป็น2เส้นทางเนี่ยเป็นเส้นทางที่ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยในป่าชุมชนอุดมด้วยต้นไม้ที่หลากหลายครับ นกเงือกเนี่ยมีทั้ง13ชนิดแต่ในป่าลาบาลาเนี่ยมีทั้ง10กว่าชนิด แต่เป็น อย่างนก หัวแรกเนี่ยเป็นนกเจ้าถิ่นของที่นี่ที่หาดูง่ายและเป็นนกที่ ขยายพันธุ์ โดยการกินเมล็ดพันธุ์เผยแพร่ไปทั้งป่าชุมชนนี่ก็จะสมบูรณ์เราเน้นก็เรื่องการจัดการของป่าชุมชนเราจะเน้นเรื่องให้ความสำคัญ น้องๆเยาวชนที่ให้ความจิตสำนึกในป่าชุมชนนะว่าควรอนุรักษ์เพราะว่านกเป็นหัวแรกเป็นนกที่เป็นคู่ชีวิตสมมติว่าถ้าตายตัวหนึ่งเนี่ยตัวหนึ่งก็ไม่ถือว่าไม่มีคู่อันนี้คือพยายามสร้างให้ลูกหลานเนี่ยให้รู้จักหวงแหนนกชนิดนี้เพราะว่านกชนิดนี้เป็นนกที่ว่า ใกล้ๆจะสูญพันธุ์ถ้าเราไม่ได้จัดกิจกรรมหรือจัดให้ความรู้แก่น้องๆเยาวชนเนี่ยนกชนิดนี้อนาคตจะสูญพันธุ์เลยทำให้ชุมชนเนี่ยป่าชุมชนของเราเนี่ยพยายามสร้างจิตสำนึกให้ลูกหลานให้รู้จัก ธรรมชาติและรู้จักสัตว์ป่าที่อยู่ในพื้นที่ของป่าชุมชนเนี่ย จริงๆก็ป่าชุมชนของบ้านบาลาเนี่ยเราจะมี กฎระเบียบของป่าชุมชน ก่อนที่เราหนึ่งเรื่องทำลายเนี่ยเราเน้นว่าจะมีข้อมันดับว่า10ขั้นตอนของการดูแลรักษาเราเน้นพยายามให้ชุมชนมีส่วนให้มากให้ชุมชนมีจิตสำนึก รักษาป่าชุมชนเพราะว่าป่าชุมชนเราเนี่ยพื้นที่ป่าฮาลาบาลาเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ฝนตกมาชุกบ่อยและการทะลักน้ำหรือน้ำท่วมน้ำอะไรเนี่ยเรามีเกาะกำบังของป่าชุมชนอยู่แล้วก็ป่าชุมชนเป็นป่าที่ กัน น้ำท่วมน้ำอะไรเนี่ย เป็นสิ่งที่ทางชุมชนเนี่ยควรดูแลรักษาเราก็มีหน่วยการการป้องกันแล้วก็พยายามสำรวจ พื้นที่ที่อันไหนที่ชุมชนบุกรุกเราพยายามตักเตือนให้เขาว่าห้ามทำลายป่าชุมชนป่าชุมชนเป็นพื้นที่ที่สร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชนบ้านบาลาเพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพวกฝรั่งนักท่องเที่ยวที่จากต่างประเทศเนี่ยมาเนี่ยเราพยายาม จะสร้างเส้นทางหรือสร้างสิ่งอำนวยสะดวกในป่าชุมชนเนี่ย ให้มากแต่ว่าเรื่องที่จะสร้างให้มากที่สุดเรื่องจิตสำนึก ถึงจะได้เงินเยอะแต่ถ้าจิตสำนึกเรายังอยู่หัวหอยกับเรื่องอื่นเนี่ยเราก็หมดแต่ว่าถ้าเรามาสร้างจิตสำนึกให้คนในชุมชนเพื่อรักษาพื้นป่าแห่งนี้ให้จนถึงลูกหลานครับผม ป่าชุมชนบ้านบาลาเป็นป่าพื้นสุดท้ายของนราธิวาสที่มีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างจะ 100%